สวัสดีครับ ผมชื่อครูหล่อ ผมครูโสดครับ ส่วนผมครูอ้วน สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์ในการสอนภาษานะครับ โดยแบบแรกนะครับจะเป็นวัตถุประสงค์ทางพุทธพิสัยนะครับ เป็นวัตถุประสงค์ทางด้านความรู้ที่มุ่งให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนภาษาไทย จากการคิดระดับพื้นฐานสู่การคิดระดับสูงนะครับ โดยแบ่งเป็นข้อย่อยๆดังนี้นะครับ หนึ่ง การรู้ เป็นการวัดความรู้ในเรื่องที่ผู้เรียนได้เรียนมา สามารถจำเนื้อเรื่อง ชื่อบุคคล สถานที่และสิ่งต่างๆที่อยู่ในเนื้อเรื่อง จำกฎทฤษฎีและหลักการต่างๆได้นะครับ สอง การเข้าใจ เป็นการวัดการเข้าใจในเนื้อเรื่องที่เรียนมา โดยสามารถบอกหรือเล่าให้ผู้อื่นฟังได้ สรุปเรื่องได้ นอกจากนี้ยังสามารถอธิบายความหมายของคำ ประโยคและข้อความโดยใช้ภาษาของตนเองได้อีกด้วยนะครับ สาม การประยุกต์ใช้ เป็นการนำบทเรียนไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้อยคำ วิธีการ หลักเกณฑ์และแนวคิดต่างๆนะครับ สี่ การวิเคราะห์ เป็นการวิเคราะห์คุณลักษณะของตัวละครจากเรื่องที่อ่าน เช่น คุณลักษณะหรือนิสัยของตัวละคร คุณลักษณะพิเศษของสถานที่และสิ่งของต่างๆที่ปรากฏในเนื้อเรื่องครับ ห้า การสังเคราะห์ เป็นการวัดคุณสมบัติรวมของเรื่องราวที่เรียนไปแล้ว นอกจากนั้นยังสามารถนำเสนอแนวคิดของเรื่องไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆได้ หก การประเมินค่า เป็นการวัดคุณค่า ประโยชน์ ข้อคิด เหตุผล ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง และการคาดคะเนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ สำหรับหัวข้อต่อไปขอเชิญคุณครูโสดให้ความรู้แก่ทุกท่านครับ วัตถุประสงค์ทางจิตพิสัย จิตพิสัยเป็นความรู้สึกนึกคิด เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในขณะทำกิจกรรมการเรียน ซึ่งมีห้าข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง การเป็นผู้รับที่ดี หมายถึง ผู้เรียนยอมรับสถานการณ์ในห้องเรียนที่ผู้สอนจัดและเร้าให้ผู้เรียนสนใจ เกิดความรู้สึกต้องการเรียน พฤติกรรมแสดงออกคือ ตั้งใจ สนใจ มีสมาธิ อดทน และยอมรับความแตกต่างของสมาชิกในห้องเรียนได้ครับ สอง การเป็นผู้ตอบสนองที่ดี หมายถึง ผู้เรียนมีปฏิกิริยาตอบสนองในขณะที่เรียน ได้แก่ ปฏิบัติตนตามข้อตกลง ส่งการบ้านตรงเวลา ร่วมอภิปรายและร่วมกิจกรรมกับเพื่อนในห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอครับ สาม การเป็นผู้รู้คุณค่าในเรื่องที่เรียน หมายถึง ผู้เรียนแสดงความซาบซึ้งในวรรณคดีหรือวรรณกรรม มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน นำเรื่องที่เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ สี่ การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข หมายถึง ผู้เรียนรู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง เคารพกฎระเบียบ ตลอดจนข้อตกลงของสังคม ห้า การเป็นผู้มีคุณลักษณะส่วนตัวที่เหมาะสม หมายถึง ผู้เรียนมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีสติสัมปชัญญะทั้งในการเล่นและการเรียน อีกทั้งยังมีสุขนิสัยและลักษณะนิสัยที่ดี ต่อไปขอเชิญครูอ้วนครับ วัตถุประสงค์ทางทักษะพิสัย เป็นความชำนาญหรือคล่องแคล่วในการทำงานของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเรียนภาษาไทยดังนี้ครับ หนึ่ง การเป็นผู้มีทักษะในการฟัง หมายถึง เป็นผู้มีความคล่องแคล่วในการฟัง เช่น ฟังคำอธิบาย ฟังคำสั่ง เป็นต้น สอง การเป็นผู้มีทักษะในการใช้สายตา หมายถึง เป็นผู้มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนตา การกวาดสายตา การเพ่งสายตาเพื่อดูภาพ และสิ่งแวดล้อมรอบตัว สาม การเป็นผู้มีความคล่องแคล่วในการใช้มือครับ เนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการสอนภาษาเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ